มาพบเจอกันแล้วนะคะพี่น้องคะ ในช่องเหรียญของรักของหวง วันนี้ก็ได้นำเหรียญอ้ายากมากๆเหรียญหนึ่งมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ก็มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังเรียบร้อยนะคะ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญอาสตางค์นะคะ เป็นเหรียญอาสตางค์ เขียนบอกไว้เป็นเลขไทยและเลขอาหรับิก ผลิตจากอลูมิเนียม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบนะคะ ข้างบนนี้นะคะเขียนไว้ว่าประเทศไทย นี่ก็เป็นด้านหน้าและนี่ก็เป็นด้านหลังนะคะ เหรียญนี้ได้ผลิตในรัชกาลที่เก้านะคะ แต่ว่าไม่ได้ผลิตมากมายนะคะผลิตแค่ ยิดเดียวนะคะยิดเดียวคือน้อยนะคะ ผลิต หนึ่งหมื่นเหรียญนะคะก็เป็น เหรียญที่ผลิตถือว่า น้อยมากนะคะหนึ่งหมื่นเหรียญพอเหรียญอื่นจะผลิตเป็นพันเป็น ไม่ใช่เป็นพันแล้วก็เป็นแสนเป็นล้านก็มีนะคะ ด้านหน้าก็เป็นพระพักตร์ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะคะ เขียนไว้ชัดเจนนะคะ ด้านหลังก็จะเป็น พระปฐมเจดีย์นะคะซึ่ง ก็สวยงามอยู่แล้วนะคะดูยอด ดูลักษณะก็สวยงามอยู่แล้วนะคะ แต่เหรียญนี้ใครจะมีสักคนก็หายากอยู่แล้วนะคะ ยกเว้นคนที่สะสมมาเป็นเวลา ช้านาน ก็อาจจะมี แต่ถ้าว่าไม่สะสมมาจากนานหรือไม่ได้มาจาก พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ มาในช่วงหลังนี้ก็หายาก ถ้าใครมีก็คอมเมนต์มามั่งนะคะว่า ท่านมีเหรียญอาสตางค์ ซึ่งเป็นเหรียญหายาก ผลิตในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ท่านก็คอมเมนต์มาพูดคุย เพราะบางท่านก็ก้าวมาแนะนำ สิ่งต่างๆ แต่มีน้อยนะคะ การผลิตเหรียญตีจำนวน แค่พันเหรียญเบิ้ลเหรียญอะไรแบบนี้ก็ถือว่าน้อย เหรียญนี้ก็ผลิต หมื่นเหรียญนะคะ ถือว่าน้อยอยู่นะคะแต่ว่าการน้อยนี่ถ้าใครโชคดีก็สามารถ หาเก็บได้นะคะ บางครั้งก็นำมาใช้ใช้ใน การซื้อขาย น้อยเหมือนกันนะคะ ส่วนมากจะไปอยู่ใน นักสะสม หรือว่าคนที่รับซื้อไปตั้งแต่สมัยโน้นแล้วนะคะ ก็หวังว่าหลายๆท่านคงจะมีความสุขกับการสะสมเหรียญ ไม่ว่าเหรียญนั้นจะเป็นเหรียญปอซออะไร แต่ถ้าสวยงาม ราคาก็แตกต่างจาก ยุคปัจจุบัน เพราะสมัยนี้เหรียญห้าสตางค์ก็ไม่มีนะคะ มีแต่เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์ เราเป็นนักสะสมที่สะสมเหมือนเหมือนกันฉะนั้น ถ้าว่าใครที่ว่ามีเรื่องที่จะแนะนำแนะนำได้นะคะไม่ใช่แนะนำแล้วก็ด่าว่าพักเดียวไอ้นั้นคนที่ทำคลิปไม่ก็ตกใจนะคะเพราะว่าตันเก่งแต่ว่าคนทำคลิปไม่ก็ไม่เก่งทุกคนนะคะ เพียงแต่ก้าวมาในวงการเพราะว่าชอบนะคะ คนเราถ้าชอบพอเห็นอะไรเราก็ชอบนะคะ ถ้าว่าเราไม่ชอบเห็นอะไรเราก็ไม่อยากจะก้าวมาทำเพราะเราไม่ชอบ สำหรับวันนี้ก็ต้องขออำลาทุกท่านไปก่อนหวังว่าสมาชิกที่ชอบเรียนคงจะมีความสุขกับการรับชม ไม่มากก็น้อย สวัสดีค่ะ